อะเลยค่ะ แข็งแรงโชกเป็นทุกตัว
ค่ะ ตัวใหญ่นะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะลูกค้าจะให้แม่เขาป้อนสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็ออกมาป้อนเอง rock conure ค่ะ เป็นนกใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็น blue pied ค่ะ
ค่ะ
green cheek blue pied apple
สีเขาสวยนะคะ
สีสวยสีพิเศษของ green cheek เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่แบบว่าได้รับความนิยมก็เป็น
ค่ะ
cockatiel ค่ะเขาก็จะจุดเด่นของเขาจะชอบผิวปาก แล้วก็พูดได้บ้าง
ค่ะ
cockatiel ขนหนามค่ะไซส์นี้
ค่ะ
baby เลยค่ะ
เบบีเลยใช่น่ารักเลย
ค่ะถ้าไซส์นี้ก็อยู่ตัวละพัน
ค่ะ
ค่ะก็ราคาก็ลดได้อีก สุดยอดมาคอเลยค่ะสีสวยแล้วราคาไม่แรง
ค่ะ
น่ารักเคียนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็น blue and gold macaw ค่ะ เป็นนกกระโดดค่ะ
ค่ะ
เป็น black-headed kite ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็ ราคาก็อยู่14,000เป็นตัวเมียค่ะ อันนี้ตรวจเพศละ
ค่ะ
เริ่มหัดแทะ
ค่ะ ร้านพี่ดาก็ยังสามารถที่จะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ใช่ใช่ส่งได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านดา ดา Birds Shop นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
จะมี sun conure ขนหนามค่ะ ถ้าไซส์นี้ก็อยู่ที่2,000ค่ะก็ลดเหลือ1,900ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไซส์เริ่มคุมไซส์เนี้ยค่ะ ก็จะอยู่ที่2,300
ค่ะ
ค่ะ อยู่ที่ไซส์ค่ะ
ลูก
ความสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
วันนี้ก็ได้เจอลูกป้อนด้วย
ลูกป้อนเยอะเลยค่ะ แข็งแรงโชกเป็นทุกตัว
ค่ะ ตัวใหญ่นะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะลูกค้าจะให้แม่เขาป้อนสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็ออกมาป้อนเอง
ค่ะ
ค่ะ แล้วมีตัวเล็กๆนี้คือ forpus
โอ้ย ฟอร์พาร์ท
ค่ะ forpus ตอนนี้ตัวละ600ค่ะ
ค่ะ
เป็นสี
ค่ะ
pastel blue ค่ะ
ค่ะ สีสวย
ค่ะ สีฟ้าอ่อนค่ะ
ค่ะ 600
ค่ะ อันนี้เพศเมีย
ค่ะ
ค่ะ เพศเขาจะดูด้านหลังเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มๆหน่อยจะเป็นตัวผู้ แต่อันนี้ไม่มีสีน้ำเงินจะเป็นตัวเมีย
ตอนนี้ก็เป็นตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs>
ค่ะ <laughs> ก็เลี้ยงด้วยกันได้นะคะ เขาก็จะ
ค่ะ
คุ้นกันเป็นเพื่อนกัน
ค่
ค่ะ
สมบูรณ์มากเลยครับ
ะ
ค่ะสมบูรณ์มาก
ค่ะ
rock conure ค่ะ เป็น
ค่ะ
นกใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีในบ้านเรา
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คอด้าน
วันนี้ได้มี2ตัวเลย
ใช่ค่ะ คอเขาจะลายๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โคนปีกเขาจะเป็นสีแดงใต้ปีกค่ะ
ค่ะ
สีแดงค่ะตอนนี้ราคาก็
อันนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะคะ
ใช่ไม่ค่อยมีราคาก็อยู่ตัวละ
ค่ะ
ตอนถ้าไซส์นี้5,000
ค่ะ
ขนเริ่มคุมแล้วค่ะ
ตัวละ 5,000
ถ้าเล็กกว่านี้ก็ราคาย่อมลงไปอีกใช่ค่ะ
เขาฝึกพูดได้ไหมพี่
ค่ะ ฝึกพูดได้นะคะ แล้วเสียงไม่ดังด้วยค่ะ เสียงแบบว่าเงียบมากแล้วก็น่ารักเรียบร้อย
ค่ะ
ไม่ซนไม่ซนเหมือน
ค่ะ ค่ะ
green cheek ไม่ดังเหมือน sun
ค่ะไม่ดังเหมือนซัน
<laughs> ใช่ค่ะน่ารักเหมาะสำหรับเลี้ยงในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์อะไรได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นานๆจะเจอทีเลยอ่ะนานมากเลยแหละ
ค่ะหาไม่ค่อยมี
ค่ะไม่ค่อยมี
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่นี้
ค่ะตัวนี้จะประมาณเดือนครึ่งอะค่ะเดือนครึ่งค่ะ
ค่ะ
ป้อน3เวลาอยู่เช้าที่ร้านจะป้อนเช้าเย็นแล้วก็5 ทุ่ม
อ๋อ5 ทุ่มอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะจะเสริมให้เขาแบบสมบูรณ์ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วโตไว
ค่ะ
แล้วป้อนง่ายนะป้อนไม่ยากเลยค่ะชกเก่งด้วยค่ะ
ค่ะโชก ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะป้อนเหมือน green cheek เลยค่ะป้อนง่ายเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ป้อนง่ายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถ้าตัวนี้จะเป็น blue pied ค่ะ
ค่ะ
green cheek blue pied apple
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ราคา1,600อะค่ะตัวละ 1,600
อ๋อตอนนี้มี
ตอนนี้ green cheek
กินชิคกี่ตัวคะเนี่ยคนนี้
เริ่มน้อยลง
เริ่มน้อยลงนะคะ
ค่ะก็จะมีเนี่ยมี blue yellow ค่ะ blue yellow 1,500
อ๋อค่ะอ่า ค่ะ
ค่ะสีเข้มหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
เข้มมากเลยครับ
เนี่ยตัวอ้วนเลยค่ะ
ค่ะราคาล่ะคะพี่
ก็ blue pied 1,600 blue yellow 1,500
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ยังเจอลูกป้อนซันนะคะแล้วก็กินชีค
ค่ะ ค่ะ green cheek ค่ะ
ค่ะ
sun ก็มีเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ sun ตัวนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดค่ะ
ค่ะ
เลิฟเบิร์ดหัวครอบนะ อันนี้หัวครอบส้มสวยด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะสวยค่ะ
เดี๋ยวโตมาหัวจะชัดกว่านี้เลยค่ะ
จะชัดกว่านี้นะคะนี้
ชัดเขาก็จะผลัดขนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเบอร์เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้700ค่ะ
ค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ตัวใหญ่
ค่ะ นี่หลับปุ๋ยเลยตื่นแล้ว
หลับ ค่ะ ถ้า sun size นั้นก็อยู่1,900ค่ะ
1,900ใช่ไหมคะถ้า
ค่ะใช่ค่ะ
sun size นี้
ใช้หาไซส์หนาม
ค่ะ กำลังหลับเลยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> โอ้โหอากาศดีด้วยวันนี้
กินแล้วก็นอนค่ะ
กินแล้วนอนอย่างเดียว
เป็น green cheek สีพิเศษอะค่ะก็จะตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะสีสวยมาก
blue yellow side dilute ถ้าตัวนี้ก็
ค่ะ
9,000 แล้วก็ sun cheek 12,000แล้วก็
9,000 ค่ะ
fallow
ค่ะ
14,000อันนี้เป็นนกที่ไม่ต้องป้อนแล้ว
ค่ะ อ่า
ค่ะ
โตแล้วเนี่ยเราอ่ะ <laughs>
ค่ะโตแล้วค่ะค่ะเอามาแบบว่าให้เขาแบบคุ้นๆขึ้นไม่งั้นเขาจะแบบ
ค่ะ อ๋อ
ไม่คุ้นคน
ค่ะอันนี้ก็คือมาไว้ตรงนี้เพื่อให้คุ้นก่อนใช่ไหมคะแต่ไม่ป้อนแล้วนะ
ค่ะใช่ใช่ให้คุ้น ค่ะไม่ต้องป้อนละ
ค่ะอายุเท่าไหร่นะคะพี่นี้
ก็กินอาหารเองก็
ประมาณสักเท่าไหร่อันนี้
6-7 เดือนได้ละบางตัวก็5
ค่ะ
เดือนกว่า
ค่ะสีเขาสวยนะคะ
ค่ะ สีสวยสีพิเศษของ green cheek เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นนกที่ไม่เสียงดังอีกชนิดนึงค่ะที่แบบว่าได้รับความนิยมก็เป็น
ค่ะ
cockatiel ค่ะเขาก็จะจุดเด่นของเขาจะชอบผิวปากแล้วก็พูดได้บ้างแต่ไม่ชัด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พูดได้คำสั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วเป็นนกที่น่ารักไม่ค่อยซนมากค่ะ
ค่ะ
แล้วเชื่องติดคน เล่นแป๊บเดียวก็ติดเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ราคายังไงคะตอนนี้
ก็ถ้าตัวนี้700 normal อะค่ะแล้วก็ถ้าเป็นลูจิโน่1,200
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ลูจิโน่ก็คือตาแดง
ค่ะ
ตาเขาจะสีแดงเนี่ยป้อนง่ายชกเป็น
1,200นะคะ ค่ะโชว์เป็นโชว์เก่งอะ
เนี่ยค่ะชกเป็นชกเก่ง ถ้าเลือกนกก็เอาเลือกที่แบบว่าเป็นแบบว่าโชคเก่งๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มือใหม่ก็จะป้อนง่ายขึ้น
ค่ะ ส่วนข้างใน
ค่ะก็เป็น green cheek ค่ะเป็น
อ๋อกิน
สี blue yellow ค่ะ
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 ตัวใหญ่นะคะ
ตัวใหญ่ตัวอ้วนค่ะถ้า blue yellow ไซส์นี้ก็อยู่ที่ 1,500
ค่ะ ตัวอ้วนเลยอ่ะ ตัวนี้1,500
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะโห ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยอะค่ะค่ะ
ตัวอ้วนแข็งแรง ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น cockatiel ขนหนามค่ะไซส์นี้
ค่ะ
baby เลยอะค่ะ
เบบีเลยใช่น่ารักเลย
ค่ะถ้าไซส์นี้ก็อยู่ตัวละพัน
ค่ะ
ค่ะก็ราคาก็ลดได้อีก
ค่ะ
จ้ะไซส์เล็กๆไอไปเชื่องสอนง่ายๆเชื่องๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ baby baby เลยอ่ะเนี้ย
baby เลยค่ะ
กำลังนอนน่ารักเลยค่ะ
ประคบประหงมนิดนึงค่ะ
ค่ะ แล้ว
อีกตัวนี้จะเป็น green cheek เป็น pineapple เป็น blue pineapple green cheek
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็อยู่ที่ 1,600
ราคาล่ะคะ 1,600นะคะค่ะ
ค่ะ
ตู้นี้ยัง baby กันเลยนะคะนี้ค่ะ
<laughs> นอน
ค่ะ
จ้ะ
อากาศดีด้วยวันนี้นอนกินแล้วก็นอนนะคะ
ค่ะอากาศดี ค่ะ ค่ะแล้วสีเขียวเข้มค่ะจะเป็น
ค่ะ
eclectus ค่ะเป็นเพศผู้
ค่ะ เพศผู้
ค่ะถ้าตัวนี้จะเริ่มหัดแทะละ3 เดือนกว่าละ
ค่ะ 3 เดือน
ค่ะเริ่มหัดแทะอันนี้ป้อน 2เวลาได้เช้าเย็นเช้าเย็นแล้วดูแลง่ายขึ้นละไม่ต้องประคบประหงมเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ฝึกเอามาเล่นมาอุ้มบ่อยๆ ค่ะแล้วสอนพูดได้นะคะพูดเก่ง
ค่ะ
ค่ะถ้าไซส์นี้ก็อยู่ที่ 13,000
ค่ะ
ค่ะจะเป็นนกที่พูดเก่งพอๆกับ African grey ค่ะ
ค่ะ
จะสังเกตว่าวันนี้จะไม่มี grey เลย
<laughs> โอเคไม่มี
<laughs> เพราะว่า grey นี่คือแบบว่าไว้ด้านหลังก่อนก็คือไม่
ค่ะ
หาเอามาขายหน้าร้านไม่ได้ค่ะ
อ๋อ แต่จริงๆมีใช่ไหมคะเก
ก็
ถ้าลูกค้า
ถ้าลูกค้าแบบว่า
ค่ะ
หา จะให้หาก็หาได้ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ท่านใดที่สนใจเกก็สอบถามมาทางพี่ดาได้
เราก็จะหาฟาร์มที่มีใบอะไรให้เรียบร้อย
ค่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็น eclectus เพศเมียตัวเขาจะสีแดงค่ะค่ะถ้าไซส์นี้ก็อยู่ 12,000
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้
ก็สอนพูดได้เหมือนกันพูดเก่ง
อายุเท่าไหร่อ่ะพี่ ตัวเมียเนี้ย
ค่ะ ถ้าอันนี้ประมาณเดือนครึ่ง
ค่ะ อันนี้เดือนครึ่ง
ค่ะ เดือนครึ่ง
อ๋อ ตอนนี้ อิเล็กตัสก็ยังมีนะคะเนี่ย ยังเป็นลูกป้อนเลยนะคะเนี่ยค่ะ
มีเรื่อยๆใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เราจะมาทดแทน African grey ว่า grey มันขายลำบากแล้ว
ค่ะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เพศผู้ค่ะเพศผู้
อายุ
ค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
อายุ
อันนี้
ตัวนี้ประมาณเกือบ2เดือน
เล็กกว่าตัวผู้ตัวเมื่อกี้
เล็กเล็กกว่าตัวใช่ใช่ค่ะทีนี้ก็กำลังน่ารักก็เล่นกับเขาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะราคาล่ะคะ
ค่ะจะไม่ดุ ค่ะถ้าไซส์นี้ก็อยู่ 12,000เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้
ใช่
ทั้งคู่นี่12,000
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าดูสังเกตตัวเมียถ้าเปรียบเทียบแล้วตัวเมียจะแพงกว่าตัวผู้เพราะว่าตัวเมียจะไซส์เล็กกว่าตัวผู้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ก็อาจจะแตกต่างกันบวกลบ500อะไรเงี้ยค่ะตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ต่อรองได้ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นสุดยอดมาคอเลยค่ะสีสวยแล้วราคาไม่แรงน่ารักขี้อ้อนค่ะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
blue and gold macaw ค่ะ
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 อันนี้ปล่อยอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย
ค่ะก็ปล่อยอย่างนี้แต่เราก็ตัดปลายขนปีกไว้เขาก็จะไม่บิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียเราก็จะใส่ห่วงสลับกันอย่างถ้าตัวผู้ก็ห่วงจะอยู่ด้านขวา
อ๋อ อ๋อ
ถ้าตัวเมียก็จะอยู่ห่วงด้านซ้าย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวผู้ตัวเมียเลยนะคะนี้
ตัวผู้ตัวเมียอายุประมาณ5 เดือนละ
ค่ะ
ค่ะถ้าไซส์นี้นะก็จะอยู่ราคาประมาณ 55,000 ถ้าไซส์นี้ค่ะ
ตัวละ
ก็ตัวละถ้าเป็นลูกป้อนย่อมลงมาก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
40,000 กว่าบาท
ค่ะ
42,000 43,000 แล้วแต่ไซส์
ค่ะ อันนี้ก็คือแยกขายได้เนาะไม่
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถ
ค่ะ
ต่อรองได้แยกขายได้ค่ะ
ต่อรองกันได้นะคะนี้ โอ้ โอ้เสียง
โวย
<laughs> ดูดิคะ
เขาต้องคู่กันอยู่คู่กัน
ค่ะโอ้นี่ถ้ารับเป็นคู่เข้าไปนี่แบบโห <laughs> ถ้าเป็นคู่ก็ยังต่อรองกันได้นะคะราคาก็ต่อรองกันได้
ค่ะใช่ค่ะ
สวยอะค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นนกกระโดดค่ะเป็น black-headed kite ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็ ราคาก็อยู่ 14,000 เป็นตัวเมียค่ะอันนี้ตรวจเพศละเริ่มหัดแทะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอายุ
อายุประมาณเท่าไหร่อะพี่
จะ3 เดือนแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะเริ่มแทะเองได้ละก็ดูแลง่ายขึ้นละป้อน2
ค่ะ
เวลาพอเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็เอาผลไม้วางให้เขาแทะ
ค่ะ
ค่ะแทะด้วยเล่นด้วยกระจายไปหมดเลย
ค่ะ
<laughs> ความน่ารักเขาก็จะแบบแบบเป็นนกที่ชอบกระโดดอะค่ะน่ารักอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ค่อยมีมาบ่อย
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงของเขาเป็นฤดูของเขาใช่ค่ะ
เป็นช่วงๆนานๆมาทีนะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซันตัวนี้ขนคุมนะคะราคาอยู่ 2,500
ค่ะ
ค่ะก็ดูแลง่ายขึ้นละเริ่มหัดแทะก็ป้อน2
ค่ะ
เวลาได้เช้าเย็นเช้าเย็นได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าตัวนี้จะเป็นติดแดงหน่อยค่ะ
ค่ะ
หัวเขาจะแดงแล้วเขาจะผัดกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้อยู่ที่ 2,800 ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น yellow side dilute ค่ะอันนี้ไม่ต้องป้อนละอันนี้นกเกือบปีแล้วพี่ไปทำพ่อแม่พันธุ์ได้เข้าคู่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็อยู่ที่
ค่ะ
9,000 ค่ะ
เพศผู้ ค่ะ อันนี้ก็ยังเชื่องบ้างไหมคะเนี่ยพี่
ไม่ค่อยแล้วค่ะ
ไม่ค่อยแล้วนะคะ
ก็ไปเหมาะเข้าคู่เลย
ค่ะ
ค่ะ หรือเลี้ยงดูสวยงามอย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็น blue cinnamon นะคะ
ค่ะ
จ้ะตัวนี้อยู่ที่ 1,600
ค่ะ
ค่ะ blue cinnamon อันนี้ก็ไม่ต้องป้อนละ
ค่ะ
สามารถที่จะแบบว่าไปเลี้ยงเข้าคู่ได้เลยค่ะอันนี้ตัวผู้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ราคาก็คือ1,600
ค่ะใช่ค่ะราคาจะย่อมลงมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสาย blue
ค่ะ
ค่ะ อันนี้อายุก็ 7-8 เดือนได้แล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหงส์หยก
ค่ะ
ฮอลแลนด์ค่ะ
ค่ะ
ถ้า หงส์หยกนี้ก็ตัวละ 80
ค่ะตัวละ80นะคะนี้
ค่ะ ราคาไม่แพงมากแล้วก็ดูแลง่าย
ค่ะ
ค่ะเหมาะเอาไว้เลี้ยงดูใส่กรงดูเล่นให้เด็กๆดูเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น blue pineapple นะ
ค่ะ
นกประมาณ 7-8 เดือนได้ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่ 1,800
ค่ะ ร้านพี่ดาก็คือเปิดทุกวันนะคะ
จ้าเปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ
ไม่มีวันหยุดนะคะเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือร้านก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับ
ตรงข้ามศูนย์อาหารค่ะ
ศูนย์อาหารนะคะ ค่ะ เพจหรือว่า Facebook ให้ลูกค้าติดตามก็คือ
ค่ะเพจก็ดา ดา Birds Shop ค่ะถ้า
ค่ะ
Facebook ก็ search ยาวนิดนึงศรีสุดาปัญญายงแล้วก็จะขึ้นดาดาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามได้ค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็สามารถโทรมา
นะคะค่ะ ค่ะ
สอบถามติดต่อได้
ค่ะ
ก็ 086-040-0286 ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ติดต่อสอบถามอีกทีนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น cinnamon fallow ค่ะเป็นสาย fallow ตาสีแดง
ค่ะ
ค่ะตัวนี้อยู่ 14,000
ค่ะสีเขาสวยด้วยนะคะ
เพศเมียค่ะ
เพศเมีย
ค่ะเพศเมีย
ค่ะ
ก็ไปเข้าคู่ได้เลยนกก็ประมาณ
ค่ะ
8-9 เดือนแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อพร้อมเข้าคู่นะคะก็ไม่เชื่องแล้วนะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะพร้อมเข้าคู่เขาจะไม่นิ่งค่ะไม่เชื่อง ค่ะ
เขาทำอะไร
<laughs> เขาหลบหรือเขาเล่นหรืออะไร อ๋อ อ๋อ
เล่นตัวล่าง
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ตัวเมียจ้ะ
ตัวเมียแล้วข้างล่างอะคะ
ข้างล่างตัวผู้
อ๋อ นี่ค่ะ <laughs> เขาจะหาคู่กันหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ <laughs> ดูดิ
เขาเล่นกับตัวล่าง
ตัวล่างก็กำลังจะแบบไปหา ส่วนตัวล่างนี้ล่ะคะ
ตัวล่างจะเป็น yellow side dilute ค่ะค่ะตัวนี้ตัวละ
ค่ะ
9,000 อันนี้เพศผู้
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเขาจะไปหาตัวเมียข้างบน <laughs> ส่วนตัวเมียก็เหมือนว่าจะมองหาข้างล่างแล้วนะคะเนี่ย
เขาก็อยากจะหา ที่ไม่ต้องป้อนแล้วค่ะ
ค่ะ
อายุประมาณ 3 เดือน 4 เดือน
ค่ะ
ค่ะก็รุ่น
ค่ะ
ก็ตัวละ 700ค่ะอันนั้นเพศผู้ทั้งคู่เลย
ค่ะ อ๋อ เพศผู้ทั้งคู่
ค่ะเป็นสี blue ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ pastel blue
ค่ะ ก็คือตัวละ 700นะคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ก็ไปเข้าคู่ได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็หงส์หยกฮอลแลนด์นะคะตัวละ 80 เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าซื้อคู่ก็ลดได้นะคะคู่หนึ่งก็
ค่ะ
150
ค่ะ ตอนนี้หงส์หยกก็อยู่ประมาณที่
จ้ะ ค่ะ
80 บาท
ใช่ค่ะตัว
แต่ถ้าเป็นคู่ก็คือลดได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ร้านพี่ดาก็ยังสามารถที่จะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ใช่ใช่ส่งได้ค่ะตามที่ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ตามที่อยู่ลูกค้าค่ะก็จะมีส่งรถทัวร์บ้างรถขนไก่บ้างแล้วแต่สะดวกของลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านใดที่อยากให้ส่งนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการส่ง แล้วก็ค่าส่งกับทางพี่ดาได้นะคะ
ได้ค่ะค่ะ
คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านพี่ดากันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย